หน่วยนี่แก่แล้วตัวนี่
เฒ่า
หน่วยนี่ก็เตรียมแล้ว
อ้าว
สะออน สะออน
เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่เฒ่า
เอ้า
ฮะ
ข่อยก็มาซมต้นบักมี่ บักมี่ บักเม่อข่อยไปซั่นละเนาะ แม่ใหญ่ศรีลาวบ่มักบักมี่ แม่ใหญ่ศรีลาวบ่มักบักมี่ แต่ว่าศิรินภามัก
เฒ่า
ฮะ
เจ้าไปเฮ็ดแนวกินแล้วติ คือบ่ไปเฮ็ดแนวกิน
บ่แล้ว บ่ทันได้เฮ็ดแล้ว
โอ้ มันได้เวลาแล้ว ค่ำแล้วนี่ก็สิกินข้าวกินน้ำก่อน จะมา มันละเมอเพ้อหยังอยู่ต้นบักมี่นี่
โอ้ เดี๋ยวข่อยไป เดี๋ยวข่อยไป โอ้ย ข่อยก็ละเมอเพ้อแล้วเนาะ เจ้า
ก็จะเป็นสะออนคักเนาะ ภาษาต้นบักมี่ซื่อๆ แหม
เอาสะออนล่ะเนาะ เจ้าฮู้จักบ่นี่ เจ้าฮู้จักบ่นี่ ฮอยตีนฮอยมือผัวเก่าข่อยเด้นี่ ลาวปลูกไว้
โอ้ ผัวเก่า
ข่อยละคิดฮอดลาวหลายเฒ่าเอ้ย ลาวบ่น่าเบิดบุญไวเลย
โอ้
โอ้ย คันลาวบ่เบิดบุญน่ะ หมู่ข่อยก็สิ
อันบักมี่นี่ บักมี่ผัวเก่าเจ้าติเฒ่า
เอากันน่ะเนาะ บักมี่ผัวเก่าข่อยปลูกไว้แหม
โอ้
ลาวเบิดบุญ ลาวเลยบ่ได้กิน ลาวเบิดบุญก่อน บักมี่กำลังสิใหญ่ ลาวบ่ทันได้กินหน่วยจักเทื่อเลยเด้เฒ่า เดี๋ยวข่อยสิเอาไปใส่บาตรหาลาวอยู่
ไปเอาไปให้ ใส่ไปให้ลาวแหน่
เออ ให้ลาวแน่นอนล่ะ ลาวปลูกไว้ ลาวบ่ทันได้กินเลย ลาวเบิดบุญก่อน
คิดฮอดแฮงบ่ล่ะ
ฮะ
คิดฮอดแฮงบ่
ห่วย
คิดฮอดผัวเก่า
เติบหนึ่งล่ะเนาะ
บ่
ซั่นข่อยสิมายืนลำพีลำพันอยู่นี่ โอ้ย คิดฮอดหลายเฒ่าเอ้ย เจ้าสิฟ้าวเบิดบุญ
เป็นซั่นเนาะ บัดใดเนาะ
เออ
โอ้ ข่อยก็เข้าใจอยู่ดอก คนคิดฮอดกันเนาะ
ความคิดฮอดเนาะ
แต่ว่าอัน
ผู้ใดบ่เจอบ่รู้ดอก
แต่ว่าเจ้าก็คือบ่ฟ้าวตุยแล้วนำไปหาลาวโลด
ฮะ
ฟ้าวตุยแล้วนำไปหาลาวเลย เออ ลาวอยู่หม่องใด ลาวตุยไปโดนไปนี่
ให้ข่อยฟ้าวตุยไปนำลาว
ไปเลย คันบ่ซั่นข่อยสิสงเคราะห์ให้ ข่อยสิสงเคราะห์ให้ เอาบ่เฒ่า มันจั่งสิได้ไปอยู่นำกันเลยนะ เจ้าบ่ได้มาคิดฮอดกันอีกดิ ให้แบบว่าให้ไปอยู่นำกันเลย ไปบ่ ข่อยสงเคราะห์ให้ เอาบ่
บ่ บ่ ข่อยบ่ได้คิดฮอดลาว ข่อย
ข่อยถนัดดิเรื่องแบบนี้ ข่อยถนัด
ข่อยเซาคิดฮอดลาวแล้วเฒ่า ข่อยเซาคิดฮอดลาวแล้ว
เอ้า ว่าหั่นคือคิดฮอดอยู่ ฮะ คิดฮอดแฮงบ่แม่นติ เดี๋ยวข่อยสงเคราะห์ให้ เดี๋ยวข่อยสงเคราะห์ให้ บ่ บ่ รอ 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 นี่จะข้าวนี่
บ่ บ่
สิเอาไปเอาหมากจกจักคาวหนึ่งนะ ใส่หม่องนี่เลยเนี่ย ใส่หม่องนี่นี่ เออ มันก็สิได้ไปอยู่นำกันเลยเด้เฒ่า ดีบ่ล่ะ
บ้าติ ข่อยบ่ได้คิดฮอดลาว ข่อยเว้าเล่นซื่อ
ๆ เฮ้ย เว้าเล่นเถาะ ข่อยเห็นมื้อใดก็มานั่งอยู่แต่ต้นบักมี่นี่ อิหยังกะดอกกะเดี้ยแต่ต้นบักมี่นี่ ข้าวน้ำซ้ำปลาถ้วย ซ้ำน้ำมาก่อนบ่รู้จักเฮ็ด
ข่อยบ่ได้คิดฮอดลาวจักหน่อย ข่อยเว้าเล่นซื่อๆ เฒ่า
เฮ้ย
ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เขาเว้าเล่นซื่อๆ
บ่แม่น บ่แม่น เจ้าเว้าอีหลี รอแป๊บนึง ข่อยไปเอาหมากจกจักคาวก่อน
ฮะ
เอาหมากจก ฝังไว้ตรงนี้เลย ฝังไว้ตรงนี้เลย ข้างต้นบักมี่นี่เลยนี่
ข่อยสิไปเฮ็ดกับข้าวแล้วเด้เฒ่า
ที่
ข่อยไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อเฒ่าเด้อ
ไปคั่นน่ะ โอ้ อีหยังกะดอกกะเดี้ยของเจ้าเนี่ย โอ้ กูละงึดหลายดอกเว้ย เจ้าแม่นของบ่คือคัก โอ้